มาแกะกันเลยครับ ลูกค้า ส่งมา ส่งอะไรมาให้ทำเอ่ย อ๋อ แกะแป๊บหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห โอ้โห แล้วน็อตไม่มีอ่ะ เอาน็อตไหนเนาะเนี่ย น็อตไม่มีครับ น็อตไม่มีอะไรก็ไม่มี โอ้ ทำไมเละแบบนี้นะ น็อตไม่มีนะครับ โอ้แล้ว ทำไมมีฝาสองฝาเนาะเนี่ย เอามาทำไมเนาะ สรุปแล้วให้ฝามาถูกไหมเนี่ย อันนี้มันเข้าคู่กันนะ แต่อันนี้มัน เป็นของตัวอื่นนะครับ ตัวนี้มันเข้าคู่กับตัวนี้นะ น็อตไม่มีนะครับ น็อต หาดูดีแล้วนะ น็อตอะตัวสำคัญเลยนะครับ เพราะว่ามันจะไปหาซื้อที่ไหนนะครับ น็อตที่มันสั้นมันพอดีนะ อ้าว แม่เหล็กหลุดอีกนะครับ โอ้ตัวนี้เสียเยอะ นี่นะครับ โอ้โห แม่เหล็กหลุดแม่เหล็กแตกนะครับ ทำไมมันเป็นอย่างนี้เนาะ คือ ช่างรับพันทุ่นตัวนี้นะครับเรื่องของเรื่องนะ รับพันทุ่นรับซ่อมนะ ถ้ามาสภาพนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นไดเทียมนะครับตัวนี้นะไดเทียม เดี๋ยว ค่อยคุยรายละเอียดอีกทีหนึ่งถ้ามันไม่ไหวก็ สภาพแบบนี้ก็น่าจะซื้อลูกใหม่นะครับ คือ ตัวนี้ก็เอาไปให้ร้านอื่นเขาทำแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนร้านอื่นเขาถอดมัน อย่างน้อยทุกชิ้นส่วนต้องอยู่ในสภาพ 100% มาก่อนนะครับแล้วก็ มันจะตัวนี้มันจะเคอะก็เรื่องของมันแต่ตัวนี้มันต้องไม่แตก ประมาณนี้นะครับ น็อตก็ต้องครบซองถ่านอะไรพวกนี้มันก็ต้อง อยู่ครบนะครับสปริงอะไรพวกนี้นะถึงมันจะเก่ามันจะหมดก็ เราจะใช้ซองเก่าเปลี่ยนถ่านใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับตัวนี้ เท่าที่ดูแล้วเป็น ไดเทียมนะครับไดเทียมก็ ถ้าสภาพมันเละมากก็เดี๋ยวลอง ให้ FC ไป ดูราคาลูกใหม่นะ โอเคครับเพราะว่าแม่เหล็กมันสภาพมันไม่เต็มนะ เนี่ยมันอยู่ครึ่งของตัวนี้เองนะครับครับสวัสดีครับ